บ้านสวยดีไซน์ทันสมัยที่ใครๆก็อยากได้ บ้านสวยสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ในโซนบ้านพรุ ใกล้โรงพยาบาลหาดใหญ่ 2 อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเดินทางสะดวกด้วยถนนกาญจนวนิช บ้านหลังนี้มีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และจอดรถได้ถึง 2 คัน พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร มีพื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวา มีสนามหญ้าพื้นที่กว้างรอบตัวบ้าน เราพามาชมในส่วนของภายในตัวบ้านกันนะคะ ภายในตัวบ้านมีพื้นที่กว้างเพดานสูงโปร่งโล่งสบาย ปูกระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องแบบแกรนิโตแผ่นใหญ่ทั้งหลัง สุขภัณฑ์ใช้เป็นแบบคอตโต้ทั้งหลัง บ้านหลังนี้ใช้วัสดุดีมีมาตรฐาน โปรสิ้นปีไม่มีกั๊กแบบบ้านศุภลักขณา ราคาสุดคุ้มเริ่มต้นที่ 3.55 ล้านบาท และมีของแถมอีกมากมาย ส่วนลดณวันโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีแอร์ถึง 3 ห้องนอน ฟรีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจำนอง ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปี ฟรีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ฟรีจัดสวนสวย ฟรีปูกระเบื้องที่จอดรถ ประกันโครงสร้างถึง 5 ปี และส่วนควบ 1 ปี บ้านสวยทันสมัยที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ติดต่อเรามาได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ 0611724666